เอาละครับ ตาแรกของเรานะครับ เดิมพันด้วยวาซาบิ ยี่สิบ เม็ดนะฮะ โอ้โห นี่มันเกินเกินกว่าที่ผมคิดไปเยอะนะครับ อ่า ชื่อชื่อ stream ในวันนี้ฮะ ลืมบอกชื่อ Hunger Game นะครับ May the odds be ever in your favor นะฮะ ก็คือ ประมาณว่าขอให้มึงรอดตายว่างั้นเถอะ Hunger Game นะครับ จริงๆผมไม่ได้หิวอะไรเลยนะ ไม่ได้หิวโหย ไม่ได้ต้องการจะกินอะไรเลยนะ มา ผมเล่นทีมน้ำแข็งนะครับ แหม เอาสิ ผมเชื่อว่าผมจะต้องชนะแน่นอน ฮึม มา ผมกลัวลักกี้มันเตะสายมากเลยเนี่ย แมวผมนะฮะ วิ่งพลาดเลยครับ เอาละยูคิโนโอเปลี่ยนร่างแล้ว เจ้าเต่าไฟ อ้าว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียว จะ Trick Room ใช่ไหม จะ Trick Room ใช่ไหม ผมผมต้องรีบฆ่าเจ้า ยาโดยาโดคิงก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะจะตายหรือเปล่านะครับเนี่ย กีกระเดวนครับ มา ไป ไปไป ไม่ตาย สายตันเบอร์รี่ด้วย มึงชิบหายแล้ว โอ้โห อ๋อ นึกว่าจะ Trick Room disable อ๋อแบบนี้อย่างแบบนี้ไหว แบบนี้ไหว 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 พวกคุณหาอะไรครับ ผมนี่จริงจังนะฮะ หาอะไรกันครับ ผมนี่จริงจังนะฮะ ผมเล่นอย่างจริงจังนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม มาเปลี่ยน โอ้เปลี่ยนยาโดคิงมาแล้วฮะ ปล่อย ชื่ออะไรวะ โยโนวารุหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ นี่ขั้นสอง ซามาโย ซามาโย อ่า Protect ไว้ก่อนครับ กลัวโดนเผาฮะ แล้วนี่ครับ ยูคิเมโนโกะครับ ใช้ Shadow Ball นะฮะ ใส่ ซามาโยอู้ถึกจริงๆครับ ไม่ถึงครึ่งหลอด Shell Smash ด้วยนะครับ แหม่โหดเหลือเกิน เป็นปัญหาแล้วครับ ไอเต่าตัวนี้ เอาละ ผมเชื่อว่าผมสู้เขาไหวนะ เออทำเป็นเล่นไป โอ้โห ตายแล้ว ไม่รอดแน่ๆครับ ถ้า ถ้าโดนเข้าไปนี่ อือหือเขา Shell Smash มาแล้วนะฮะเอาละครับโดน Shadow Sneak น่าจะทนอยู่นะครับ อ่าลดไปประมาณหนึ่งในสามฮะ มันต้องตายแล้วครับเพราะฉะนั้นผมใช้ Ice Shard ครับใส่ซามาโย แล้ว Shadow Ball ใส่ เจ้าโคตัสนะฮะเหลือนิดนึงโอ้โห ระเบิด โอ้ shit ระเบิด อ้าวแต่แบบนี้มันก็ ใครคุ้มวะเนี่ย ใครคุ้มวะผมว่าผมว่าผมคุ้มนะเนี่ย อืม ไม่รู้สิ แต่นี่คุณเล่นงี้เลยเหรอ Shell Smash แล้วระเบิดเนี่ย เออรุนแรงจริง ยูคิเมะโนโกะเป็นเป็นธาตุผีนะครับก็เลยไม่โดนท่าระเบิดนะฮะ มาอีกแล้ว อ่าแลนโทล่านะครับโปเกมอนสายฟ้านะฮะ ลดพลังโจมตีปกตินะครับแต่ว่าผมใช้เวทนะครับไม่มีผลอะไรครับ มาเลย ผมว่าผมชนะแน่นอน เดิมพันยี่สิบเมตรครั้งนี้ผมไม่โดนแน่นอน ผมซามโย Protect ครับ แล้วแลนโทล่าว่าไง แลนโทล่าว่าไงรอดไหมโดน Blizzard ครับ รอดไหมรอดไหม รอดไหมไม่รอด <laughs> เรียบร้อยแลนโทล่า <laughs> ไอ้ไม่ได้กินแน่นอนเลยตานี้เอ้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย รอดแน่รอดแน่ ยังมีอีกตัวเหรออ้าวยาดาวคิงอ่ะเอ้ย เฮ้ยสู้ไหวแน่นอนโทเรื่องแบบนี้เล็กน้อยเท่านั้น เรื่องเล็กเรื่องเล็ก ถั่ววาซาบินะฮะไม่ได้ทำอะไรผมแน่นอนนะฮะ มีใครเชียร์ผมไหมเนี่ยทำไมมันไม่มีคนเชียร์ผมเลยครับ เชียร์ผมหน่อยสิฮะ ผมนี่เดิมพันอย่างรุนแรงนะฮะ โดน Shadow Sneak อีกแล้ว Shadow Ball ขึ้นไป อ่ามีคนเชียร์เห็นไหมมีคนเชียร์เสียงแมวเข้าไมค์ มันวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับมันออกไปแล้ว อ่าเรียบร้อยซามาโยนุ แล้วนี่แน่ เจ้าสเวนเซ่นของผมครับใช้โยยุใส่ยาโดคิงนะฮะ ยาโดคิงใช้ disable ไม่ได้โอ้โห เสร็จแน่นอนคุณไม่รอดผมแน่นอน <laughs> นี่แน่ Shadow Ball ครับจัดหนักยูคิเมโนโกะฟอร์มดีมากๆ เกือบตาย อ่า Blizzard ซ้ำเข้าไป ชนะแล้วโอ้ไม่โดนครับไม่โดนเอาไปกินไหม เอาไปกินไหมคุณกัน คุณแพ้เนี่ยเอาไปกินไหม สามศูนย์ด้วยเอาดิเออ รอดเว้ยไหนแอดมินไมไลฟ์ยังอยู่เปล่ายังอยู่เปล่า เออรอดนะครับรอดนะครับแบบนี้จะใช้กฎของผมได้หรือยังฮะเกลียดเสียงหัวเราะ มีคนเกลียดเสียงหัวเราะผมนะฮะ มันได้ใจนะครับแหมมันสะใจเหลือเกินฮะตานี้เขาอ่อนให้กวินครับไม่ไม่ครับไม่เชื่อฮะผมเล่นด้วยความตั้งใจครับชนะด้วยฝีมือฮะดูดูมันปากดี ใครก็ได้แก้แค้นให้ผมที เออเห็นไหมชนะนะเว้ยเดี๋ยวสักครู่นะผมขอจับไอ้ลักกี้ไปปล่อยก่อนครับ แหมมันส่งเสียงดังเหลือเกิน